สำหรับเครื่องประดับในทุกยุคทุกสมัยต่างบ่งบอกถึงความมีฐานะ ความมั่งมีของผู้ถือครอง รวมถึงอาจจะเป็นเครื่องรางของขลังของผู้ถือครองด้วย สำหรับในภาคใต้ของเรา เครื่องประดับหรือเครื่องรางของขลังที่มีชื่อเสียงนั้น คือลูกปัดศรีวิชัยหรือลูกปัดโบราณนั่นเองครับ ลูกปัดโบราณหรือลูกปัดศรีวิชัยนี้จะมีความสำคัญต่อเนื่องกับศาสนา วัฒนธรรม สังคม เศรษฐกิจของคนในอดีตจนถึงปัจจุบันอย่างไร และเราจะมีวิธีแนวทางการอนุรักษ์ลูกปัดโบราณนี้อย่างไร เชิญติดตามชมได้เลยครับ
ลูกปัดโบราณ ถือได้ว่าเป็นเครื่องประดับที่เก่าแก่ที่สุดในโลก หรืออาจจะเป็นชิ้นงานศิลปะชิ้นแรกๆของโลกเลยก็ว่าได้ บรรพบุรุษของเราได้สร้างสรรค์งานศิลปะ จากก้อนหิน ดิน แก้ว กระดูกสัตว์ เปลือกหอย ให้เป็นเครื่องประดับด้วยวิธีการที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก และกาลเวลาที่ยาวนาน ได้กลืนทรัพย์สมบัติอันล้ำค่านี้ ไว้อยู่ใต้พื้นผิวโลก รอวันที่เราจะได้ชื่นชมกับสิ่งที่บรรพบุรุษเราเคยสร้างขึ้นในโลกอดีตกาล
ครับที่นี่ก็คือศรียาภัยอนุสรณ์นะครับที่ชัยยาครับ ที่นี่เป็นแหล่งขุดลูกปัดแห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ จะเห็นได้ว่ารอบๆนี้นะครับ จะมีหลุมต่างๆนะครับ ที่เป็นหลุมรกร้างนะครับ แล้วก็คือที่นี่สมัยก่อนอ่ะมีการลักลอบขุดลูกปัดนะครับของชาวบ้าน แต่ว่าต่อมาก็ได้เลิกไปนะครับ เพราะว่าผิดกฎหมายครับ เราจะเห็นได้จากหลุมที่รกร้างพวกนี้นะครับ เป็นหลักฐานที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่ามีเป็นร่องรอยการขุดนะครับ ลูกปัดศรีวิชัยเนี่ยครับมันมีความเป็นมายังไงครับมาจากไหน
มาจากไหนศรีวิชัยก็เมื่อก่อนถ้าโดยรวมแล้วคือคำว่าศรีวิชัยเป็นยุค เป็นยุคยุคหนึ่งในสมัยโบราณก็ต่อต่อเนื่องมาจากยุคทวา
ครับ ทวารวดี
ใช่ครับทีนี้ เดิมทีเดียวคำว่าศรีวิชัยก็เป็นแหล่งเมืองท่า ทีนี้แหล่งเมืองท่าของศรีวิชัยอาณาจักรศรีวิชัยจริงๆตอนนี้มันคือยังเป็นเป็นข้อสันนิษฐาน มันไม่สามารถระบุได้ว่า ตรงไหน
ครับ
มันก็มีประเด็นหมดของเราทางเนี้ยทางสุราษฎร์ก็คือชัยยาก็เป็นประเด็น
ครับ
แล้วก็ที่นครก็เป็นประเด็น ว่าตรงไหนกันแน่ทีนี้
ที่ แล้วก็สุมาตราด้วย
ใช่ทีนี้ก็เลยรวมๆว่า ตอนนี้เรามาเกริ่นเรื่องลูกปัด
ครับ
ใช่ไหมลูกปัดคือลูกปัดยุคศรีวิชัย
ครับ
เป็นอันว่าก็ควบคุม ทั้งในหลายๆแหล่ง น่าน่าเป็นที่แหล่งเมืองท่าทั้งหลาย
ครับ
อ่า นั่นนั่นคือที่มาของคำว่าศรีวิชัย
ลูกปัดโบราณที่พบในภาคใต้นั้น เป็นลูกปัดที่มีมาตั้งแต่อดีตกาล ก่อนยุคทวารวดี ยุคศรีวิชัย มีหลายท่านเคยถามว่าลูกปัดเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดขึ้นที่ใด คำตอบนั้นยังไม่แน่นอน ไม่ได้ตายตัวนัก เพราะว่าหลักฐานนั้นยังมีน้อยมาก แต่ก็พอสันนิษฐานได้ว่า ลูกปัดเกิดขึ้นราวๆ สี่พัน ปีที่แล้ว
สมัยก่อนเนี่ยทำไมถึง ถึงมันมีเยอะขนาดเนี้ยครับใช้เพื่ออะไร
ลูกปัดนี้เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์
ในอดีต
ในอดีต
ครับ
แล้วก็เป็นสินค้าในการแลกเปลี่ยน เช่นทางทางฝั่งอินเดียฝั่งโรมัน
ครับ
เขาจะต้องต้องการเครื่องเทศทางฝั่งเอเชียใต้
ครับ
หรือทางทางสมัยก่อนอาจจะเนี่ยดินแดนพ้นทะเล
สุวรรณภูมิแถวนี้
ใช่ครับประมาณประมาณนั้น
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็น ใช้สื่อในการแลกเปลี่ยนเงินตรา
ใช้แทนเงินตรา
ใช่แล้วสื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นความเชื่อของศาสนา เป็นการแสดงฐานะซึ่งมาใช้มุมมองต่างๆแล้ว
ครับ
ทำให้มันค่อนข้างเยอะถ้าเราจะเปรียบเทียบนะปัจจุบันนี้เหมือนแฟชั่นชนิดหนึ่ง
อืมวัสดุส่วนส่วนใหญ่อะครับวัสดุที่เอามาทำลูกปัดนี่จะเป็น
ในยุคโบราณก็จะมีอยู่สามหลักสาม
ครับ
สามเคสใหญ่ๆก็คือหินดินแก้ว
ครับ หินดินแก้ว
อ่าแล้วก็เพิ่มมาอีกตัวคือโลหะโลหะที่นี้ว่าส่วนมากจะเป็นทองคำลูกปัดทองคำ
ครับ อ่าหินนี่จะมาเป็นยุค ยุคแรกๆไหมครับ
ยุคแรกๆในลูกปัดหินนี่ก็ในความ เชื่อกันก็น่าจะมายุคทวาราวดี
ครับ
ส่วนแก้วนี่น่าจะเริ่มมาตั้งแต่ยุคศรีวิชัย
อ่าเป็นยุคศรีชัยก็คือเริ่มพัฒนาใช้แก้วขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่เริ่มมีการใช้แก้ว
โลหะนี้มีทุกยุคทุกสมัย
โลหะนี่น่าจะมาตั้งแต่ยุคทวาเลย
ครับมี โลหะ
เพราะว่าโลหะเข้ามาเกี่ยวข้องกับลูกปัดนานแล้วเช่นการใช้ในการเจาะก็ต้องใช้โลหะมีส่วนผสมในการเจาะด้วย
ครับ อ๋อ ครับ
เพราะมันจะมีแกนเดือยอะไรต่ออะไรเข้ามาเกี่ยวพันกันนั่นนี่คือ
อืม ต้องใช้โลหะ
ในในอดีตนะ
ครับครับ
ครับ
เอ่อเห็นเห็นว่ามีแต่ละสีเนี่ยก็บ่งบอกถึงสถานะถึงความสำคัญที่แตกต่างกันเนี่ยครับ
ใช่คือมันจะมีลูกปัดพิเศษมี
ครับ
เฉดสีของลูกปัดต่างๆก็จะมีสื่อความหมายแตกต่างกันเออสมมติเป็นสีฟ้าสีเงินเนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อว่าเออใครครอบครองก็มีมีความมั่งคั่งร่ำรวยลักษณะนี้ใครใส่สีส้มก็เออดูเหมือนเป็นคนมีอำนาจ
ครับ อืม
ส่วนลูกปัดพิเศษอะไรพวกนี้ก็ บ่งบอกถึงสถานะของบุคคลคนนั้นว่าเช่นคนนี้ มีตาประทับ
อ๋อ
ก็จะสื่อถึงว่าเออตัวเองเป็น
ครับ
ชนชั้นระดับหัวหน้าอะไรลักษณะอย่างนั้นนะครับ
ครับ แล้วนัยยะความสำคัญ ในสมัยปัจจุบันนะครับ
มุมมองลูกปัด
เนี่ยครับ ครับ
ของคนปัจจุบันก็
ครับ
ตอบยากมากตัวนี้แต่แต่จะตอบในในในความรู้สึก
ครับ ครับ
ตรงๆเลยของของปัจจุบันนะ
ครับ
ของของของมุม มุมคนทั่วไปนะ
ครับ
ถ้ามุมนักสะสมเนี่ย เขาก็จะเก็บเพื่อสะสมเพื่อการสืบทอดเพื่อการอนุรักษ์ ถ้าเศรษฐกิจเลยเนี่ย เราก็ต้องมองถึงการค้าขาย
ครับ
การหาผลประโยชน์
ครับ
ก็ค่อนข้างเยอะนะปัจจุบัน เยอะมากแล้วก็ เอ่อพอการหาผลประโยชน์ไอ้ตัวนี้ขึ้นมามันก็ทำให้เกิดการ เขาเรียกว่าหลอกลวงการอัปเดตลูกปัดการยัดแหล่งการ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ การแลกเปลี่ยนที่ไม่ถูกต้องอ่ะ
ครับ
ส่วนที่พี่ทำพี่พันเนี่ย พี่ทำก็ว่าหวังว่า แรงกระตุ้นพวกนี้มันจะทำให้เกิดการเก็บไม่ใช่เฉพาะลูกปัดอย่างเดียวคือทรัพย์ โบราณของเราอะนะแทนที่พอเห็นต่างชาติมามากว้านซื้อเราก็ขายออกไปไงพี่อยากให้มันอยู่ในมือคนไทยไง
ครับ นั่น
ส่วนคนไทยคนนั้นจะไปซื้อขายมายังไงพี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียส
ครับ
ขอเปลี่ยนว่าให้มันอยู่ในในใน
ในเมืองไทย
ในเมืองไทย
ครับเมื่อเมื่อกี้จะถามพอดีว่าทำไมเอ่อ ทำไมไม่ขายไปถ้าเกิดต่างชาติให้ราคาสูงๆอย่างนี้ครับ
ก็เนี่ยฮะนี่คือจุดหนึ่งหนึ่งเรื่องแรกเนี่ยพี่ไม่ได้เข้ามาเป็น เป็นการค้าตั้งแต่ต้น
ครับ
ไม่ได้ไปซื้อหามาที่พี่เอาเงินครอบครัวไปซื้อมาไม่ใช่
ครับ
เป็นเพียงว่าเมื่อเราครอบครองที่ที่มีลูกปัด
ครับ
ใช่ไหมเราขุดค้นขึ้นมา รู้มันผิดแต่ว่าเจตนาเราบริสุทธิ์ว่าเราอยากเก็บสิ่งนี้ไว้กับคู่กับประเทศแค่นั้นเองใช่ไหม เหตุผลพวกนี้มันจะทำให้ให้น้องๆได้มานั่งวันนี้ไง
ปัจจุบันนี้ยังมีการใช้ลูกปัดทำพิธีกรรมอยู่ไหมครับ หรือว่ามีแค่ในอดีตอย่างเดียว
ใช้ในพิธีกรรมยังมีอีกไหมอันนี้ตอบยากแต่ถ้าในส่วนตัวแล้ว ค่อนข้างน้อยแล้ว
ครับ
ค่อนข้างน้อยยกเว้นเหมือนอย่างกรณีพี่ส่วนตัวนะอย่างพี่พี่ พี่ ใช้อยู่คือเอามาห้อยมาแฝงก็พี่ก็ยังมีการ ไหว้มีการบูชาเป็นการส่วนตัวนิดนึง
บูชา ครับ
แล้วก็ที่ที่ลึกๆเลยก็คือ เอ่อมีการกรวดน้ำทำบุญให้เจ้าของเดิมเขา
อืม
ถามว่าไอ้นี่พวกนี้เกี่ยวกับพิธีกรรมไหมก็แล้วแต่มุมมอง
ครับ
แต่ถ้าถามว่าเรามาตั้งเรียกขอฝน
ไม่มี
ขอให้ร่ำรวยอะไรนั้นไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่านั้นอยู่ที่เรา
ปัจจุบันก็ไม่มีแล้ว ครับ
อยู่ที่ตัวเราเป็นหลักมากกว่า แต่ว่าถ้าในมุมของที่อื่นนี่ไม่รู้นะไม่รู้ตอบยากแต่ถ้าถ้ามองในมุมภาคไม่น่าจะมีแล้ว
ครับ
ในความชอบแล้วแล้วมันสามารถจะจะเก็บรักษาสิ่งสิ่งพวกเนี้ยให้มันดำรงอยู่กับคู่แผ่นดินไทยก็ถือโอเคแล้ว
ใช่
แค่นั้นเองใช่ไหมส่วนพี่พี่กับพี่รัฐเนี่ย ก็เอาจากว่าเท่าช่วงชีวิตที่มีอยู่เนี่ยก็จะพยายามดูแลรักษามันส่วนอนาคตนี่ <laughs> เท่าที่ทำได้เพราะยาก
เท่าเท่าที่ทำได้เท่าที่ทำได้ซึ่งว่ามันมัน
ยาก
มันเป็นอะไรที่ยากเพราะมันหนึ่งมันถ้าถามในในเรื่องพวกนี้มันมันจะมีข้อติดขัดในเรื่องแง่กฎหมายด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง
ยากยากมากยากมาก เยอะมาก เยอะ
ครับ
พี่ไม่อยากให้เรานำเสนอไปสิ่งที่พวก
เป็นเป็นมูลค่า
เป็นเป็นเป็นมูลค่าเพราะว่าการเป็นมูลค่าปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้คนที่สะสมต่อไปเนี่ยมันมอง
ครับ
อืม
แต่ราคาปั่นไง
ใช่
ครับ
อ่าซื้อมาพันหนึ่งเดี๋ยวหวังจะขึ้นหมื่นหนึ่งขึ้นแสนหนึ่ง
ใช่
สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นจุดจตุคามไงพี่
เอ่อแล้วเห็นบอกว่ามีลูกปัดที่ มีคุณสมบัติเป็นยาด้วยครับ
อ่าใช่ครับจะมีพวกมันลูกปัดลูกปัดดินที่เขาทำเป็น เอ่อลูกคล้ายๆเขาเรียกเขาเรียกอะไร ปักคำดินอ่ะ
อ๋อ
อ่า
อ๋อลูกคล้ายๆลูกประลูกประคำ
ปักคำดินอ่ะ อ่าใช่เขาจะมาเวลาเด็กป่วยท้องอืดท้องเฟ้อมาผลน้ำแล้วให้เด็กกิน
ครับ อืม
แล้วก็เป็นมีลูกปัดพวกอำพัน
ครับ
ที่เขาใช้แช่น้ำอันนี้ข้อเท็จจริงไม่รู้แต่ว่าเป็นเป็นการบอกเล่ากันมาแค่นั้นเอง
อ๋อ อาจจะเป็น เป็นความเชื่อของเขาว่า
ใช่ใช่ใช่
คือไม่รู้หายไม่หายแต่ว่า คือความเชื่อของเขาแล้วเพราะว่าในอดีตเขา
เขาเขาเขา
อาจจะไม่มีแบบยารักษาโรคในปัจจุบัน
ใช่ใช่ก็นิดนึงแต่ลูกปัดดินนี่พี่ให้ข้อสันนิษฐานว่าน่าเป็นไปได้เพราะดินในนี้เนี้ย เขาจะหาดินพวกดินพิเศษมาทำ
อาจจะ ครับ อาจจะมีแร่ธาตุที่
แล้ว ใช่แล้วก็อาจจะมีพวกเวลาการปั้นอ่ะเขาใช้ส่วนผสมอะไรลงไปซึ่งเราก็ไม่รู้ไม่รู้หมดก็อาจจะมีส่วนมีพวกยาสมานมีพวกอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ ครับ ครับ
อาจจะเป็นอาจจะเป็นอย่างนั้น คืออนาคตไม่รู้ว่าเราจะอยู่ถึงตอนไหน
ครับ
ณชั่วโมงนี้ก็มามองแต่ไว้ว่าอย่างคนที่จะสืบทอดเจตนารมณ์อย่างเราคือสะสมเพื่อการอนุรักษ์ต่อไปเนี่ย ยังยังไม่รู้เลยว่าใครลูกยาวหรือเปล่า ตอบไม่ได้อาจจะขายก็ได้
ครับ
อ่านั่นก็ส่วนหนึ่งสุดท้ายแล้วจะไปอยู่ที่ไหนก็ตอบยากมาก อาจจะในลักษณะของคนโบราณก็คือว่า ทุกวันเนี้ยที่เราครอบครองเนี่ยไม่รู้มาจากใครบ้าง
ครับ
เสียเช่นเราอีก ห้าสิบปีข้างหน้าซึ่งไม่อยู่แล้ว ก็ไม่รู้อันเนี้ยจะไปอยู่กับใครเหมือนกันแต่คนที่จะอยู่ก็คือพวกน้องๆนี่แหละ
ครับ